ผ่อนผันก่อน
เขามีใบเรียกไหมยัง
น่าจะมีอะ
อุ้ยลืมไป อันนี้มันสองร้อยแคลฮะเบนกินไข่กินนี่อีกก็น่าจะรวมๆมาสี่ร้อย แล้วก็ไปกินนั่นอีกเป็นหกร้อย
คืออะไรหกร้อย
ไอ้นี่ไงสองร้อย
เวอร์ไป
อืม
แต่หกร้อยก็ยังดี มื้ออื่นกินเยอะกว่านี้
แล้วกลางวันอ่ะ
หมอกิน กินอีกหกร้อยยังได้เลย
แน่ใจ
แล้วมื้อเย็นก็ไม่ต้องกินอะไรเลยใช่ป่ะ
แน่ใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีฮอตพอตมา <sighs> พูดไม่ออกแล้วจ้า ตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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  เบนซ์ มันไม่ได้ไปออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก
จอกไปอ่ะ
ฮะ
ออกไปอีกแล้ว
อะไรนะ
จอกไปข้างนอกอีกแล้ว
เออ เป็นป่ะติดป่ะ
ไม่จริง
จริงเหรอไม่ติดเหรอ ไม่ชอบออกไปข้างนอกเหรอ
มันร้อนอ่ะ
มันไม่ร้อนหรอกมันก็โอเคนะ เดี๋ยวมานะ แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรให้เพื่อนนั่งกินข้าวคนเดียวก็ได้
โอ้ยนี่